สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปทำการทดสอบของความร้อนและอากาศที่มีต่อวัสดุแอสฟัลต์นะครับ เป็นการหาผลของความร้อนและอากาศที่มีลักษณะกึ่งแข็งกึ่งเหลวและทำเป็นแผ่นบาง เพื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติของวัสดุแอสฟัลต์ก่อนและหลังการทดสอบนะครับ การทดสอบจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับผม
แอสฟัลต์ซีเมนต์
หม้ออบกันความชื้น
เทอร์โมมิเตอร์ ใช้เทอร์โมมิเตอร์ชนิดที่มีช่วงอ่านได้ 155-170 องศาเซลเซียส เตาอบ เตาอบควรเป็นชนิดให้ความร้อนด้วยไฟฟ้า ปรับอุณหภูมิได้ถึง 180 องศาเซลเซียส
และมีชั้นหมุนนะครับ เตาอบจะต้องมีชั้นสำหรับวางตัวอย่างนะครับ
ภาชนะบรรจุตัวอย่าง เป็นภาชนะรูปทรงกระบอก ก้นแบบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน 140 มิลลิเมตร ลึก 9.5 มิลลิเมตร เครื่องชั่งอ่านได้ละเอียดถึง 0.001 กรัม การเตรียมตัวอย่างนะครับ ใช้ตัวอย่างสำหรับการทดลองลงในภาชนะที่เหมาะสมให้เพียงพอนะครับ ให้ความร้อนกับตัวอย่างจนเหลวพอเทได้ โดยอุณหภูมิต้องไม่เกิน 150 องศาเซลเซียสนะครับ ขณะให้ความร้อนคนตัวอย่างบ่อยๆ เพื่อไม่ให้ส่วนใดส่วนหนึ่งร้อนมากเกินไป และระวังอย่าให้มีฟองอากาศนะครับ
ปรับระดับเตาอบจนชั้นหมุนอยู่ในแนวระดับนะครับ โดยคลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน 3 องศา ติดตั้งเทอร์โมมิเตอร์ให้อยู่แนวดิ่งและห่างจากขอบชั้นประมาณ 1 ใน 4 ของรัศมีชั้น โดยให้ปลายกระเปาะอยู่สูงจากภาชนะบรรจุตัวอย่าง 6.4 มิลลิเมตรนะครับ
เทตัวอย่างลงในภาชนะบรรจุตัวอย่างประมาณ 50 กรัม บวกลบได้ไม่เกิน 0.5 กรัมนะครับ
ทำแบบนี้ทั้ง2ตัวอย่างนะครับ
ถ้าต้องการทราบการสูญเสียมวลเนื่องจากการระเหย ปล่อยตัวอย่างทดสอบให้เย็นลงถึงอุณหภูมิห้องนะครับ ชั่งตัวอย่างการทดสอบพร้อมภาชนะบรรจุตัวอย่าง 2 ตัวอย่าง โดยอ่านค่าให้ละเอียดถึง 0.001 กรัม
ตอนต่อมานะครับ ปรับอุณหภูมิเตาอบให้คงที่ที่ 163 บวกลบไม่เกิน 1 องศาเซลเซียสนะครับ นำตัวอย่างที่เตรียมไว้นะครับ วางบนชั้นโดยเร็วและปิดเตาอบ เปิดเครื่องหมุนชั้นหมุนได้ เริ่มจับเวลาหลังจากที่นำตัวอย่างทดสอบเข้าเตาอบ อบตัวอย่างทดสอบเป็นเวลา 5 ชั่วโมง และนำตัวอย่างทดสอบออกจากเตาอบนะครับ ทั้งนี้เวลานับตั้งแต่เริ่มนำตัวอย่างทดสอบเข้าเตาอบจนนำตัวอย่างทดสอบออกมาต้องไม่เกิน 5 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับ เมื่อครบ 5 ชั่วโมงแล้วนะครับ ให้นำตัวอย่างออกจากเตาอบ จากนั้นให้นำตัวอย่างไปไว้ในหม้ออบกันความชื้น เพื่อปรับอุณหภูมิแต่ละตัวอย่างเป็นเวลา 15 นาทีนะครับ
เมื่อครบเวลาให้นำออกจากหม้ออบกันความชื้น จากนั้นให้นำไปชั่งน้ำหนักอีกครั้งและบันทึกผลนะครับ ทำแบบนี้ทั้ง2ตัวอย่างนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถ้าต้องการทราบการสูญเสียมวลเนื่องจากการระเหยนำตัวอย่างทดสอบให้เย็นจนถึงอุณหภูมิห้อง ชั่งตัวอย่างทดสอบโดยอ่านค่าให้ละเอียดถึง 0.001 กรัมนะครับ การคำนวณนะครับ โดยจะคำนวณเปอร์เซ็นต์ของกากที่เหลือจากการอบนะครับ เท่ากับ A ลบ B หารด้วย A คูณ 100 นะครับ การรายงานนะครับ 1 นะครับ รายงานค่ากากที่เหลือจากการอบเป็นค่าเฉลี่ยที่ได้จากการทดสอบ 2 ตัวอย่างนะครับ 2. รายงานค่าสมบัติอื่นๆ ทั้งก่อนและหลังอบที่วัดได้จากการเตรียมตัวอย่างและวิธีการทดสอบ การพิจารณาความถูกต้องของผลการทดสอบนะครับ แบ่งได้เป็น 2 กรณีนะครับ 1. ความแน่นอนของการทดสอบโดยผู้ทดสอบคนเดียวผลการทดสอบจะเชื่อถือได้แตกต่างกันไม่เกินกำหนดดังนี้นะครับ 2. ความแน่นอนของการทดสอบจากห้องปฏิบัติการทดสอบคนละแห่งจะเชื่อถือได้แตกต่างกันไม่เกินกำหนดดังนี้นะครับ ตารางบันทึกผลการทดสอบนะครับ ให้รายงานและพิจารณาจากความถูกต้องของผลการทดสอบที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ และให้ผู้บันทึกผลการทดสอบแสดงตัวอย่างการคำนวณ วิเคราะห์และสรุปผลการทดสอบด้วยนะครับ โดยตารางบันทึกผลการทดสอบและขั้นตอนการทดสอบอย่างละเอียดทางเราได้แนบเอกสารประกอบการเรียนรู้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ให้ดาวน์โหลดนำไปใช้ประกอบการทดสอบได้เลยนะครับผม
เป็นอย่างไรบ้างครับกับการทดสอบเมื่อสักครู่นี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และเป็น
One, two, three.
เป็นอย่างไรบ้างครับกับการทดสอบเมื่อสักครู่นี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และเป็นแนวทางไม่มากก็น้อย ส่วนการทดสอบขั้นต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ